รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สำนักงานกสทช ไมโม ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอนแจ้งง่ายในแอปเดียว ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ภายใต้วิสัยทัศน์ธนาคารมั่นคง ทันสมัย และเป็นผู้นำสินเชื่อด้านที่อยู่อาศัยอย่างครบวงจร ทาจิมะ ร้านอาหารญี่ปุ่นรสชาติต้นตำรับ สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น 8 ซอนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทียร์
สวัสดีค่ะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะเขาคือ TEE Jetset'er โอ้โหนี่คนนี้ถือว่าเป็นเจ้าพ่อแว่นตาดำเลยนะ
อยู่บ้านนี่ก็ต้องใส่แว่นตาด้วยเหรอ
ไม่ตัดเราไปก่อนเลยสองคนเพราะว่ามีครอบครัวแล้วนะฮะ
เธอเก่งที่ทำให้ฉันยังจำเธอไม่ลืม เธอเก่งที่ทำให้ฉันดื่มด่ำกับความทุกข์ทน ฉันมั่นใจว่าเธอคือคนที่ใช่ และมีความหมายสำหรับฉัน ฉันแน่ใจ ว่าเธอคือคนคนนั้นเธอคือความฝันที่เป็นจริง จากวันนี้และตลอดไปเธอคือทุกสิ่ง You're my everything Oh baby oh หมดดวงใจที่มี ฉันให้เธอ
หวานจ๋า อ่ะเปิดรายการตามธรรมเนียมไทย สวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้านโอ้โห
บ้านนี้อบอวลไปด้วยความรักจริงๆนะเหมือนอยู่ในงานแต่งอีกครั้ง
อีกครั้งได้แต่งแล้วสักครั้งไหม
งานแต่งเข้าสิ
พูดทำไมให้เจ็บใจ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันกับ Jetset'er ทั้งวงนะวันนี้เขามีสมาชิกมาเพิ่ม
ก็ไม่ทราบมาก่อนว่าเขารับคอรัสฉันจะไม่ได้ไปสมัครด้วย
เขายืน
ไม่ใช่สมาชิกวง
เขาไม่ใช่เหรอ
เขายืนประกบกันขนาดนี้ของใครเป็นของใครยังไง
แนทเป็นของพี่เอส
เดี๋ยวค่ะคุณคะอย่าพัดกันสวิงค่ะไม่ดี
นี่คือคุณแนทนะคะสีภรรยาของพี่แล้วก็คุณปู
ครับภรรยาเหมือนกันครับของพี่เอสครับ
แล้วก็ทิพย์ค่ะภรรยาของพี่โม
ค่ะภรรยาของพี่โอ
โอเค
เลยอะ
ใช่ขาดคู่ไง
นะเหงากลัวพี่เหงา
นี่คือเป็นเหมือนแบบสมาชิกในวงเพราะว่าเห็นว่าเวลาไปไหน
ลอยมาโคมเมียมาโคม
ไม่ใช่เรียกว่าแก๊งแม่บ้าน
แก๊งแม่บ้านวันนี้เนี่ยเปิดรายการมาเพลงที่ใช่มีความหมายมากๆเป็นเพลงที่มีความหมายของใครคะ
ก็เป็นเพลงที่ผมเขียนเนื้อเพลง ให้กับภรรยาครับในงานแต่งงานเมื่อปีที่แล้ว จริงๆพี่โอก็ช่วยเขียนด้วยแหละแต่ว่าเราก็เขียนมาจากชีวิตจริงของเรามอบให้เขาเซอร์ไพรส์
ฟังจริงๆแล้วเป็นไงบ้าง
ร้องไห้ก็น้ำตาไหล ก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบแต่งเพลงได้แล้วก็แต่งให้เรา
เขาพอจะมีความสามารถ
แล้วพี่เอสอะตอนแต่งงานอะมีแต่งเพลงอะไรให้ปูบ้างป่ะ
อ่านหนังสือยังไม่ค่อยจะแตกฉานเลยครับแต่ว่าเขียนเพลงเลย
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะพี่เอสนี่ดีด้ามากแบบเรียกได้ว่าเป็นผู้ชายแรดเลยอะอย่างนั้นนะคะแต่พอมาสัปดาห์นี้เนี่ยเงียบเรียบร้อยผิดปกติเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะมันมีรังสีบางอย่างครอบงำคุณอยู่หรือเปล่าคะ
เนี่ยเหมือนคืออาจจะมองในกล้องไม่เห็นนะฮะแต่มันรู้สึกได้ว่ามันเหมือนมีอะไรจิ๊บขึ้นมา
แสดงว่าภรรยาพี่เอสดุมา
ไม่นะผม
คุณตอบให้ดีนะ
ผมคุมทุกอย่างที่บ้านผมคุมทุกอย่างที่บ้าน อาบน้ำหมาซักผ้าล้างรถไม่ได้แตะหรอกจะบอกให้นี่เมื่อวานเพิ่งลุกจะไปไหน จะไปซักผ้านั่งเลยเดี๋ยวซักให้
ถามพี่ปูนิดนึงค่ะดีใจไหมคะมีผัวโหดขนาดนี้
ดีใจค่ะตลกดี
แล้วมีไหมแบบว่าพวกแม่บ้านมองกันเองเช่นแบบว่านี่เธอสามีบอกว่าไปเล่นดนตรีอยู่ที่จังหวัดนี้อีกคนบอกเอ๊ะทำไมของที่บ้านฉันบอกว่าไปเล่นอีกจังหวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมคะสมาคมภริยาแห่ง Jetset'er
ไม่มี
มันจะมีแบบอารมณ์ว่ามีคนไปด้วยคนหนึ่งสมมุติว่าปูไปนะก็โอเคแกฝากดูด้วย
โอ้
มี spy
คนเดียวคุมทั้งวง
ใช่ก็สอดส่องดูแลกันเขาเรียกว่าดูแลดีกว่าค่ะ
เอาละสองบ้านนี้เขาดูแบบอบอุ่นอบอุ่นนะคะแล้วบ้านคุณกับบ้านคุณล่ะคะพี่หมูพี่โอไม่รู้สึกว่าแบบอยากจะมีครอบครัวเขาบ้างเหรอ
เราดูเราก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยยินดีด้วยดูชีวิตมีความสุขดีจะมีสมาชิกตัวเล็กๆออกมา
ฉันเห็นหางตาเขาดูชีวิตมีความสุขดี
เหมือนเยียนอย่างเบาๆไม่คิดจะแต่งบ้างเหรอฮะ
มันตอนนี้เรามีความสุขกับการทำงาน เรายังมีแฟนเพลงอยู่แล้วก็
ตอบตลอดเลยบ้านพี่หมูบ้านพี่หมูล่ะเป็นไงบ้าง
แต่งครับแต่งแต่ว่าต้องรอเวลาก่อนนะครับ
แต่ง
แฟนเด็กแฟนเด็ก
น้องกี่ขวบแล้วคะ
ป.1 ครับป.1 เด็กไปโตแล้วครับโตแล้วครับแต่ว่าก็ต้องรอเป็นขั้นเป็นตอนไป
คือ2 สัปดาห์เนี่ยเราได้เจอ Jetset'er ทั้งวงเลยนะแล้วทั้งวงเนี่ยเขามาอาศัยบ้านพี่ที เรายังไม่ได้คุยกับเจ้าของบ้านแบบลึกๆแล้วในบ้านเขามีอะไรยังไงเราก็ยังไม่ได้รื้อค้นเลยดังนั้นวันนี้เนี่ยขอบคุณนะคะสำหรับสมาชิก Jetset'er นะคะและแม่บ้านนี่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนปิดเบรกนะคะพี่ทิพย์คะขออนุญาตหาน้ำให้พี่หมูทานสักหน่อยเพราะตั้งแต่เข้ารายการมาพูดไม่หยุดเลยค่ะ Bye
โชคดี
โชคดีนะ
Bye รอตัวแล้ว
นี่ถ้าเขาไม่มีแว่นนี่ไม่ใช่เขาจริงๆนะ จะแต่งงแต่งงานรดน้ำสังอะไรนี่ก็ต้องใส่แว่นโอ้โหเดี๋ยว นี่คือบ้านหรือร้านขายเซนเซย่า